สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ สวัสดีจากประเทศ Croatia นะคะ วันนี้ก็คือทำน้ำพริกนะคะ คือคลีนพริกจากสวนนะคะ เพราะว่า ใส่ตู้เย็นไม่ได้แล้วนะคะ ก็เลยหาวิธีเก็บที่แบบว่าไม่ต้องใส่ตู้เย็นนะคะ คือใส่เป็นแก้วใส่เป็นขวดไว้นะคะ มาเริ่มกันเลยเนาะ อันดับแรกก็คือ นี่แหละค่ะ นะ อันนี้คือต้นหอมนะ หอมหัวใหญ่นะคะ เอามา ผัดก่อนนะคะ ผัดให้มันสุกก่อนนะคะ ที่จริงอยู่บ้านเฮาก็สิเป็นแบบว่าทอดนะคะ แต่ว่าอันนี้คือไม่อยากจะ ยังไงล่ะคะ มันใช้เวลาเยอะเนาะ ก็เลยแบบว่าเป็นเอา ผัด1 ชั่วโมงนะคะ ก็ใช้เวลานานเหมือนกันนะ อ่ะ นี่ ตัวหลักเลยนะคะ นี่พริกจากการ อบเมื่อวานนะคะ คือ พริกจากสวนนะคะ ก็เลยแบบว่าทำไงดีนะ มันเยอะนะคะ เพราะว่า ปลูกแต่ละปีมันก็ ไม่ได้ปลูกขายนะคะ ไม่ได้ปลูกขาย แต่ว่าอยู่ต่างประเทศเนาะ อยากอะไรก็ต้องทำกินนะคะ มันไม่ได้มีขายเหมือนบ้านเรานะคะ พริกนี่คือราคาเป็น สิ่งที่ราคาแพงที่สุดเลยนะคะ พริกนะคะ 17-18 นะคะ หน้าร้อนพริกสดนะคะ อันนี้ปลูกกินเองก็อยากแบบว่าประมาณว่าอยาก ถนอมอาหารไว้เราไม่ต้องซื้อนะคะ ก็ไม่ได้ซื้อจริงๆนะคะ คือมาอยู่กับครอบครัวเนี่ยจะเข้าปีที่5นะคะ ทุกอย่างทำกินเองหมดเลยนะคะ ก็คือแบบว่าปลาร้าก็ทำเองนะคะ ปลาร้าเนี่ยคือไปตกปลา หน้าบ้านนี่เลยนะคะ <laughs> ตกเฉพาะหน้าหนาวนะคะ ตกหน้าหนาว เพราะว่าหน้าหนาวจะไม่ค่อยมีงานเยอะนะคะ แม่บ้านก็จะนวดนะคะ นวดทำงานนวดนะคะ แต่ว่าเป็น เฉพาะเวลาที่แบบว่านักท่องเที่ยวมาเท่านั้นนะคะ แค่3 เดือนนะคะ ปีหนึ่งแค่3 เดือนนะคะ ก็ไม่ได้แบบว่า ไม่ได้ยุ่งยากอะไรนะคะ ก็คือ <laughs> ไม่ได้ยุ่งยาก แต่ว่าทำงาน ก็คือปีหนึ่งทำงาน3 เดือน 3 เดือนก็คือไปเที่ยวนะ หลังจากนั้นก็คือ รีแลกซ์อยู่บ้านนะคะ อ่ะ มีพริกแล้ว มีพริก มีต้นหอมแล้วนะคะ ขยับไปนิดนึงเนาะ ให้กล้องลงมานิดนึงได้ไหม เดี๋ยวนะคะ ปรับกล้องลงนิดนึงนะ อ่ะ ก็จะมี พริกนะคะ มีต้นหอมนะคะ ก็คือทำเป็น แต่ก่อนนะ คือทำแบบว่า ทำไม่สำเร็จก็คือคั่วแค่ใส่ต้นหอมแล้วก็เกลือนะคะ แล้วทีนี้คนที่เขาแบบ คือเราแบ่งปันให้คนอื่นไปกิน เขาก็กินเลย มันก็กินไม่ได้ เพราะมันเผ็ดนะ มันต้องปรุงแบบองค์ประกอบอย่างอื่นด้วย ถ้าเป็นพริกล้วนๆ ขนาดเรากินเผ็ดจริงๆ เราก็ยังกินไม่ได้ถูกไหมเพื่อนๆ เนาะ ก็เลยทำเป็นแบบว่า เอ้า นี่ผสมให้ไปเลยนะคะ ใส่อะไรมั่ง ก็จะมีเกลือนะคะ เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะคะ มีเกลือ ใส่เกลือไปก่อนนะคะ นี่นะ ใส่เกลือ จะไม่ได้มีสูตรนะคะ กะเอานะคะพี่น้อง ถ้าใครอยากได้ก็จะ อันนี้มันพริก ใส่ไปเลยค่ะ ประมาณสัก1ถ้วยเนาะ ถ้วยเล็กนะ โอเค เอา มันล้นออกมาทางนี้ แล้วคนจ้ะ คนให้มันเข้ากันก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยไปปรุงในเตาเนาะ เพราะว่าเราต้องไป กวนในเตาอีกทีหนึ่งนะคะ จะทำอย่างนี้มัน อยู่ได้ไม่นานนะคะ เพื่อนๆ ต้องเอาไป กวนอีกรอบสองนะคะ กวนเสร็จเราต้องไป ทำเดี๋ยวองค์ประกอบอื่นจะเล่าให้ฟังตามไปนะคะ ก็คือทำนี่ไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำปลาร้านะคะ อันนี้น้ำปลาร้าต้มเองนะคะ ต้มวันนี้นะคะ <laughs> นี่ใส่น้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลยนะคะ กะเอาเด้อพี่เนี่ย กะเอาเด้อพี่น้องจ๋านะคะ นี่ สีน้ำปลาร้าให้ดูสีน้ำปลาร้าต้มเองนะคะ นี่ <laughs> สวยไหมจ๊ะนะคะ เดี๋ยวไปเอา ผงปรุงรสมาก่อนนะเพื่อนๆ มันต้องใส่ผงปรุงรสอีกทีหนึ่งเนาะ ปั่นจะค่อนข้างยากนิดนึงนะ เพราะว่า ยังเป็น <laughs> เราต้องไปเอาผงวิเศษมาใส่ก่อนนะ นี่ค่ะ นี่ นะคะ เอาเดี๋ยวเราไปเอาผงก่อนนะ